สวัสดีนะคะ วันนี้วันดีเลยนะคะ จะส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้า ห้าสิบ แรงม้า ติดเครื่องคีบอ้อยนะคะ คูโบต้า ห้าสิบ แรงม้านะคะ คันนี้จดทะเบียนใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ติดเครื่องคีบอ้อย เอส จี พี สี่เจ็ดศูนย์ นะคะ คันนี้จะส่งลูกค้าอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีแถมให้เป็น ใบดันดินหน้านะคะ แล้วก็เป็นเครื่องคีบอ้อยนะคะ แล้วก็เป็นผานพวนหกตราช้างนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานนะคะ ตรวจเช็คให้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนออกจากร้านนะคะ คันนี้มีรับประกันให้ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจหารถไปใช้งานนะคะ อยากได้เป็นเฉพาะเครื่องคีบอ้อยนะคะ หรือว่าอยากได้เฉพาะตัวรถนะคะ ติดต่อสอบถามกับเซลล์ได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด นะคะ หรือว่าจะแวะเข้ามาชมที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ได้นะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่สามแยกไดโนเสาร์นะคะ ตำบลกรุงเก่า อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ add ไลน์ขอ location ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ แล้วก็มีอีกร้านนะคะ เป็นสาขาน้องของเรานะคะ ร้านเพชรแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ติดต่อเซลบัวได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ จัดส่งคันที่สองนะคะ ต่อลูกพ่วงเลยนะคะ สำหรับคันนี้คูโบต้า ห้าสิบ แรงม้านะคะ ปลายทางที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คูต้า ห้าสิบ แรงม้าแบบคานล่างนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะคะ ท้าล้อแบบปรับฐานล้อได้นะคะ จากร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ของเรานะคะ ตรวจเช็คให้แล้วพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าดาวมาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้ จัดส่งลูกค้าที่อำเภอจตุรพักตร์พิมานนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ทั้งสองคันที่อยู่บนรถขนส่งนะคะ เป็น ห้าสิบ แรงม้าทั้งสองคันเลยนะคะ จัดส่งลูกค้าที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ แล้วก็ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสำหรับลูกค้าที่หารถใช้งานนะคะ หรือว่ามีรถรุ่นเก่าแล้วอยากนำมาเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ก็ได้เลยนะคะ ที่ร้านของเรานะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดนะคะ ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ รับเทิร์นแล้วก็รับปิดงวดด้วยนะคะ ค่ะร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ตั้งอยู่ที่สามแยกไดโนเสาร์ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ โทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ